เอ้า
เอ้าคุณทำอะไรของคุณอะ
ไอ้เหี้ยลี
<laughs> เอ้ยโย
เขาเจ้าขวา
เป็นเหี้ยอะไรฮะไอสารเลวมึงไม่ยกมือเหรอ
โอ้ยไอ้แต่มันยิงกู
กูไม่ได้ยิง เฮ้ยมันเอามีดมาแล้วมันจะชั่วมึง
ไอ้เหี้ยมันบอกว่ากูใช้กำลังโดยใช่เหตุอะไอ้เหี้ยแล้วมึงจะให้กูทำยังไงวะน้องชายพี่ เฮ้ยโอ้
คมมาก
ไอ้เต้มึง <laughs> มึงยิงเร็วจังว่ามึงไม่กดอีเหรอว่าน้องชายพี่
<laughs> อะไรอะไร แกมันช้าเป็นบ้า
ยังไม่ยิงไม่สนเหี้ยเลยเลยเหรอ
<laughs> โอเคโอเค
ทำดีมากทหารหรือว่าเราต้องเก็บอีเวนต์ให้หมดหรือเปล่า
เคลียร์ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงในห้องน้ำมันอาร์ตเห็นปะ ห้องน้ำนี่ห้องน้ำนี่นี่นี่ตามมาตามมา
ไม่เห็นว่ะกูตาบอด เฮ้ยงั้นมึงไปเก็บเองเลยเต้
เอ้า
เฮ้ยไอ้เต้ civilian ไอ้เหี้ย
<laughs> ผมสิงปืนเร็วนะครับคุณอาร์ตขอโทษ
ผมบอกแล้วใช่ไหมคนกดอีก่อน
อ๋อ
รีปะ
เอาเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ได้ F
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ my god
ไอ้อาร์ตมันยอมแล้ว
อุ้ย
อ๋อนี่มันไม่ยอม โอ้โหเฮ้ยมีแฟลชมีแฟลชเฮ้ย เอ้ยเรามีมาจุบมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้มันจะยิงกู
อาจจะเพิ่งโอเคเดี๋ยวเปิดประตูกูแฟลชนะโอเคเดี๋ยวกูเปิดประตู
ไม่แฟด 3 2 1
หนึ่ง ไป บุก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 
อ้ายโอ้ย3 2 1 เฮ้ย
ไอ้สารเลวนั่นมันยิงผม อ้า อ๋อ
โอ้ยเต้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 แต้มมันลบ1,000เลยว่ะ
เฮ้ยสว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 ย
แต้มมันลบ1,000เลยว่ะเพื่อน
ทำไมมันถึงลบ1,000วะ
เจ็ดไหมไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะต้องรีว่ะ
<laughs>
ยกมือขึ้นสิวะ
ยิงขู่มันสวย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพาเพื่อนมา
เฮ้ยมีคนเปิด
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน อ้า
เราไม่น่ารีเลยว่ะ เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับเฮ้ย
เฮ้ย
ผมต้องไขให้คุณรัต
คุณเปิดเลย ผมเปิดให้
โอ้
โอ้ย
ย
อุ้ย
เฮ้ยมันเอามีดมา มันเอามีดมาสิ
พวกกูไม่สนไงไอ้สัตว์
ผมเคลียร์ข้างในให้อัด
เฮ้ย
อ๋อ ผมโดนยิง
คุณเต้คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณฮิวได้คุณฮิวได้
โอ้หิวอ่ะผมโดนยิง อ๋อผมกลับมาแล้วอ๋อโอเค
เฮ้ยไอ้เต้ระวัง
ครับทราบ
อุ้ย
อ๋อมันคมมาก อ๋อ
บุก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 
เอาระวังปืนลงซะ เราได้ข่าวว่าที่นี่มียาอยู่ ผมไม่สน แกมาถือปืนต่อหน้าฉัน
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อ๋อ
กูเรายิงแบบไม่สนเลย อุ้ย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 
<laughs>
ไม่รีเล่นเลยเต้เล่นเลย
อ๋อมันเอามีดจ้วงผม
ดีมากคุณเต้คุณทำดีมาก กูมีเต้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเจ็บมันเจ็บมาคุณกลับไปเต็มแล้วได้โอ้คมมากจับทีที่คมมาก เอาซีวิเลียนคุณเต้
มื
แพ้ได้เหี้ย
อมันเร็ว มือมันเร็ว
เร็วเร็วจังวะเต้ เฮ้ยคุณเต้ระวัง
โอ้ มันที่ช็อตผม
Officer down Officer down
คุณอาคุณต้องทำหน้าที่แล้ว โอ้ผม
อุ้ย
<laughs> มือมันเร็ว
คุยเอ้ย เรดาร์ไปทำงาน
เอามือต่อยมานัดกด F กด F เออ โดนเพื่อนกูดีเฮีย
เชี่ย 5,000 แล้วเต้5,000แล้ว5,000แล้วน้อง
อ๋อเอาผ่านแล้ววะ เฮ้ย ต่อยมัน
Please stop
อะไรเลยสัตว์เพื่อนกูหมัดหนักนะบอกไว้ก่อน
อุ้ยเต้6,400มึงว่าได้เท่าไหร่วะ
เชียซีว่ะ
ใช่เหรอ
เออเอาเรื่อง
เชี่ย
ไป
แต่ถ้าอีกรอบอ่ะ
อีกแล้ว มึงยังไม่ผ่านด่านนี้เลย
เฮ้ยโอ้เป็นไปไม่ได้เว้ย ไม่แต่กูเป็นไปได้
ยิงคูมันเฮ้ยช็อตแม่นมากคุณ
เฮ้ย
แม่นมาก เดี๋ยวเข้าไปเอาอีเวนต์
เฮ้ยไอ้เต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 ้กูเข้าไปเดียวกูเข้าไปเดียวกูเข้าไปดิ
ฮิวสวย
ไอ้เต้มันมีของข้างหน้ามีของข้างหน้าได้ยินเสียงปะเห็นปะ
ไปอะไรหนึ่งสอง เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยว่าตานี้มันมีปืนเยอะอย่างวะ เฮ้ยมันมีมีดมันจะมาใส่คุณแล้วอ่ะ โอ้เอาดีเอาด
เจอกูไปดิเจอกูเชิงไปดิ
flashbang เอาเคลียร์ เอาว่ะ
ว้าว
ได้อะไรอ่ะได้ C นะ
C บวก
C บวกนะ
officer อ๋อโดนยิงเยอะเกินโอ้โห C บวกไอ้สัตว์ เหมือนเกรดในมหาลัยเลย
หนึ่งสองสามไป
ไปเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต่อย
เออ เฮ้ยอันนี้เป็นคนพลเรือนพลเรือนพลเรือน
อุ้ยโอ้ยจะแม่กูวิ่งกูเร็ววะ
โอ้โห ผมเฮ้ยเก็บได้เก็บได้
กูเร็ว
โอ้ย5,000แล้ววะเอาเรื่อง
อุ้ย
เอา เอาหลังกู
มันอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ยมันเอามีดจ้วงผม
อุ้ย
มันเอามีดจ้วงผมแรงมาก
ไม่กูยิงหัวมึงไอ้เต้มึงเลยตาย
เฮ้ยมีคนมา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  เก็บเลยอาเตียเลยเตียเลยอาเตียเลยเฮ้ย อ้า
อุ้ยเอา
มันแฟรงค์ อ๋อ เฮ้ยมีแฟลชวะ โอ้โหเฮ้ย มีคนมาอัด เฮ้ยไอ้เหี้ยแคนเซิลไปได้เฮ้ยเอา <laughs>
อุ้ย อุ้ยได้ เต้
<laughs> ชกแม่ง
ไม่ต้องต่อยมันเลยเฮีย
ชกแม่ง
ว่าแต่เดี๋ยวกูตายเต้
เฮ้ยไอ้มันมีปืน
ต้องยิงมันเต้ต้องยิงมันต้องยิงมัน
โอ้ยคม
On the ground now! Police, drop your weapon! Get down now! Get down! Hands in the air!
<laughs> ชกแม่ง เฮ้ยมันมีปืนไอ้มีปืน
เอาละผมจัดการหน้าที่นี้
เอาสาวละ
ขอให้คุณไว้ใจผม
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา ขอโทษ
โอ้ยเย็ดแม่-500
โอ้ย ฟิสิชัว โอ้กูกำลังล็อกตัวเหมือนกัน
เกมมาเล่นยากจังวะเย็ดแม่ เข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อย เฮีย
ต่อยไม่โดนเอาตาย
เอา เอาไปเลยกว้างมาก
อ๋อมึงต่อยกู เฮ้ยเออสวย
-500ง่ายจังวะ
สัตว์ ทำเหี้ยเพื่อนกูอีกแม่ยัด
กูยิงตัวประกันไอ้เหี้ย
มึงด้วยเหี้ยยัดแม่มึงด้วย สวย กูมือที่ได้ดีอุดัต
เราต้องเคลียร์ทางเดินก่อน
รับทราบ เดี๋ยวผมไปล็อกตัวกันฮะ
รับทราบแล้วโอเคเราเข้าห้องนี้เลย
รับทราบเฮ้ยไปเฮ้ยเออ
โอ้เดี๋ยวเข้าอีกทางดีกว่าผมไม่อยากใช้กุญแจ
ได้ผมมีแฟลชผมปาแฟลชเอง แฟลชเอง ไป รวบตัวมันสวย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปแพทใช้ดิวะ
เอามาปะเฮ้ย เยี่ยมนั่นยอดเยี่ยม ยิงขู่มันนะยิงขู่มันข้างๆโอ้ยทำหน้าที่ดีๆมากคุณนัทคุณนี่เป็นตำรวจที่พึ่งได้จริงๆเอาสับ
เหลือห้องสองห้องสุดท้าย อุ้ย
โดนเพื่อนกูยิบมันไอ้สัตว์ไอ้วิ่งไปต่อยเลยไปบุ๊กบุ๊กบุ๊กวิ่งไปต่อยมัน สวย เฮ้ยโหเกือบต่อยแล้วกูเกือบต่อย
อุ้ย10,000ไอ้เต้
เฮียเท่าไหร่อะ
ได้เท่าไหร่อ่ะ เชียเอ
เฮียเอโอ้โหอาร์ต
ได้เอจี
โคตรแบกแล้วเพื่อนไอ้โอ้โหจะอมไปได้ยังไงวะน่ะโอ้ปากนิดเดียวเอง
เชี่ย
เฮ้ยเราได้แล้ววะ
แก้มือรอบแรก
อุ้ย MP5 อาร์ต
ใช่เหรอ
MP5 โหเดี๋ยวเอาแฟตไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีสเปรย์พริกไทยเด้เควินสตาร์นิสเวสวิกี้นี่คือตำรวจกูมันจะมาเว้ยกูมันจะมาเว้ย อุ้ย
แฟลช
วิ่งเข้า เอาผิดคนผิดคน
ต่อยมาแล้วต่อยมาแล้วอาวุธปลดอาวุธแล้วปลดอาวุธแล้วเยี่ยม
เอาเลยเคลียร์ห้องขวาเคลียร์ห้องขวา
สับเคลียร์ขวา โอเคผมขึ้นข้างบนมีคนหนึ่ง มันจะ แต่ความจริงคือ เฮ้ย
เฮ้ย
มันสเปรย์ไปดิทานเฟอร์
เฮ้ย
โอ้โหเยี่ยคนดำมันโหดจังวะมันมาแน่มันมาแน่ ฮ่าเอ้ย อ้า
Get down!
อะไรมีคนในนี้อาร์ตมีที่ไขประตูวะเดี๋ยวกูใช้สเปรย์พริกไทยฉีดไปหนึ่ง
เฮ้ยได้เฮ้ยโอ้โหสเปรย์พริกไทยเอ้ย
เฮ้ย อะไรอะไรไอ้สารเลวฮะ
อ้าวไอ้เหี้ยสเปรย์พริกไทยโคตรโกงไอ้สัตว์
โดนกูนะโดนกูนะอุริยะใกล้นะ
มีแฟลชปะ
เฮ้ยกูมีแฟลชวะกูโดนมีลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
เปิดประตู
เอ้าไอ้เหี้ยนั่นคนปกติเนี่ย มันอยู่ฝั่งนี้เว้ย นี่มันอยู่ฝั่งนี้จริง ผมโดนแฟลชแล้วเปิดประตูไว้อัดวิ่งไปตามมัน อ๋อมันไอ้เหี้ยคนเดามันโดนแฟลชได้ไงวะ
Put your hands up.
อุ้ยเต้เต้อย่าเพิ่งเต้อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอุ้ยคม
เฮ้ยต่อยไม่เอ้า
ไปชิดประตูเต้ไปชิดประตูไอ้ด้านซ้ายประตูจะเปิดด้านซ้ายประตูจะเปิดด้านซ้าย
ปาชี้ประตู ไปไหนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยชุบ สวยเคลียร์เก็บอ๋อนี่ห้องนี้ไม่เก็บ ผมไม่มีแฟลชแล้วคุณรัต
เปิดให้กูดิ
เราทราบ
เปิดให้กูดิ เฮ้ย
เฮ้ยของ หุย
เก็บของเก็บของก่อนเก็บของ
เพีย9,000เอลบอาร์ตไม่แย่วะ
เอลบไอ้เหี้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กูไม่แย่กูไม่แย่เพื่อนกูไม่แย่
enter เลย enter เลยอุ้ย
เฮ้ย
director ผมขอโทษ พระเจ้าผมขอโทษมันก็พูดอะไรเนี่ย ขอโทษเพื่อเหี้ยอะไร ผมช่วยพวกมัน แต่ ผมเขาบังคับผมอะ ทำอะไรบอกกูที ผมวางระเบิดมาในสตูดิโอ มึงว่ากันนะ Borescope allow you to peek through closed door อ๋อ
โอ้เช็คคน
ไอ้เหี้ยไอ้กองใต้พื้นไอ้เต้กองใต้พื้น
ก่อนได้ไหม skip
เอ้ยโอ้โหเอ๊ะ โอ้โหยัดแม่ไอสัตว์ดัดสองไอ้เต้
เฮียละสองจริงละสองสองจริง
มันเอาแผนที่ดัดสองมาไอสัตว์ เอ๊ะตามจริงตรงนี้ต้องเป็นหน้าต่างทำไมผมเข้าไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้เว้ยจะกลับเวลาเต้มันจะกลับเวลามันวางระเบิดไว้
ผมว่าแล้วมันต้องมีคน เฮ้ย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 
ปาไกลนะปาไกลเลยนะ
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
อ๋อรับทราบละเจออะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นเปิดประตูได้เลย
ผมเคลียร์ทางไกลคุณเคลียร์ด้านซ้ายผม
เอาทราบ ผมเชียร์ซ้าย มีคนหนึ่ง
รับผมอ่ะ
มันจะเป็น
อ้ามันเข้า
อ้าโอ้ man down man down โอ้ยเหี้ยสองคน
เอา กดที ผมไฟด้านซ้าย
เอาทราบ
ระวัง ผมไป
ผมวิ่งโอ้เอา กราฟิกา
เต้กูต้องยิงว่ะ อุ้ยกูโดนระเบิดแล้วเต้
มันคือระเบิดมันเป็นยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเต้ข้างหลัง
ผมอะ
คมมากคุณเต้คุณคมมาก
สิงปืนไวยังไงล่ะ เฮ้ย
เอ้าคุณเต้
โทษที มือมันเร็วไปหน่อย
มึงลั่นเร็วจริง ประตูอัตโนมัติไอ้เหี้ย
นี่ห้องนี้ไง
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเต้นี่ไงนี่เห็นปะเห็นปะ
อ๋อแล้วแต่กู้ไงอ่ะอ๋อต้องยิงอัดออกมาอ่อน
อ๋อต้องไม่ต้องอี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 กด E กด
อ๋อต้องเก็บต้อง
E กด E เคลียร์เคลียร์
รับทราบ
เคลียร์
เฮ้ยกูระเบิด
เฮ้ยเอา
โอ้ยเอาชิบหายแล้ว
เฮ้ยเอาเฮียต้องมีโค้ดไอ้สัตว์
ชิบหายแล้วสายอะไรอะกดอะไรออกวะ
ไม่ต้องมีโค้ดเต้ไม่ต้องต้องไปหาต้องไปหา
ต้องไปหาโค้ดโอเค1 1 2รองปีกเอาไว้ด้วย
เอา
โอเคครับท่าน
ไอ้เฮียรถ Back to the Future เต้ น่าอยู่ในห้องประชุมปะ
ดีนะยิงไม่โดน
อุ้ยเกือบได้ เกือบได้ไอ้เฮีย
เอาละอ่ะ <coughs> ผมคิดว่าน่าจะเป็นสายสีน้ำเงิน เฮ้ยถูกจริง
ใช่เหรอ
สายสีน้ำเงินยังไงเรา
เหลือในห้องเหลือในห้องเออในห้องเฮียนั่นแหละ
ไหนนี่เหรอ เฮ้ยโอ้โหมันเป็นห้องใหญ่กูไม่รู้ Flashbang
พูดมาโดนมาโดนมาโดน
อ่ะผมยิงไม่โดน เอาไงจะต่อไหม
ไม่ต่อแล้วไอ้เฮียโคตรยากเลยสัตว์
เฮ้ยปืนช็อต ไอ้เหี้ย stun gun นี่ซะ
ไอ้เหี้ยปืนช็อตจริงไอ้สัตว์
เอ๊ะต้องแฟดไป เอา
แต่กูยาไม่จำเป็นไหม เชื่อกูปะ
อาร์ตเชื่อกูมันจำเป็นไว้เมื่อกี้กูรอดมาได้นะเว้ย เมื่อกี้กูรอดมาได้เพราะยาเลยนะเพื่อน
เชื่อกูยาไม่จำเป็นไหมกูเอาที่จับดีกว่าไอ้เฮีย
โอเค
แม่งเดินยากว่ะโอ้รอบนี้ไม่มีจัด
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ผมแม่นมาก
Put your hands up. Police, drop your weapon.
ไม่ตาย ได้ไงวะ
โอ้ มันคมมาก
แกฆ่าเพื่อนฉัน
<laughs>
Get down now!
อุ้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะดิ
ไอ้เหี้ยคุณป้ามันถือปืนนะ พี่วัน เอ้า
ผมบอกคุณเต้
<laughs> ว่าสตันกันเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากคุณนัท
ใช่เหรอ
โอ้ ยังไม่ได้ยิงเลยเอ้ย
โอ้โหยัดแม่แม่งฟลิกไอ้สัตว์
เว้ยเว้ยเว้ย ไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยบุ๊กบุ๊กบุ๊ก
ไปปุ๊บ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  ไม่มีเลยเคลียร์
อ่ะเคลียร์ ไปไป เยี่ยมทำหน้าที่ได้เยี่ยมมากผมจับมันเอง เฮ้ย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  เฮ้ยกูยิงมึงกูยิงช็อตมึงทำไมเนี่ย โอ้ยสวยโอ้ยยามันแบบเร็วอะหมัดมันเร็วมาก <laughs> ชก
กูยิบมัน เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอัดโอ้ยเฮีย คมมาก
อุ้ยอุ้ยเต้
โอ้ยโหกูมือเร็ว
เดี๋ยวแม่มันไกลยังอะ
กูมือเร็วพอกูมือเร็วพอ เออมึงโดนสัตว์ตายเขียวไปดิตายเขียวไปดิเฮีย
ต่อยมาเต้ ยิงคู่มัน
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนสัตว์
ไอ้ห้องสุดท้ายเต้ โอ้ยไอ้เต้โอ้โหเต็มกระบาลเลยเฮีย
เอ้า เฮ้ยคุณจะรอดใช่ไหมคุณอาร์ต อ้า
แต่ดูเหมือนคุณจะไปหลอดแล้ว
โอ้โห ป่าเถื่อนสัส ตายเต็มเลยเหี้ยพลเมืองไม่ถือปืนในสัตว์ก็เหี้ยเลย เนี่ยไอ้คนไอ้ที่นี่แหละโคตรคม เอ้า โอ้โห โดนบริษัท
เฮ้ยมันคมจังว่ายัดแม่สัตว์เอ้ยเฮีย โอ้ย
เหนื่อยมันเหนื่อยอย่างเมื่อกี้นี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาวะ snap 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 ว่ะเอ้ยเอาวะ เอาวะ snap pick ตามมาตามมา โอ้ยใส่เดี๋ยวตามกูมาเดี๋ยวยิงเลยนะเดี๋ยวพีไฟเลยนะอาร์ต1 2 3ไป
แม่ กูเชื่อไอ้สัตว์ยิ่งเจ็บมันยิ่งไอ้นี่ด้วยเต้ ไอ้เหี้ยเป้ามันเริ่มบานเว้ย
อ๋อมันแบบเฮ้ยเออ
มีเหี้ยอะไรเสียแล้ว เพื่อกูก็ตาย
ต้องการผ่าน ต้องการผ่านมากๆ โอ้ตายแท้ อ้าวกูยิงเข้าตัวข้างในตาย
เดี๋ยวกูยิงห้องนั้นนะ
มีอะไรไหม
ไม่มีเคลียร์
เราทราบ
ช็อต
โอ้คม ประตู ปุ๊บเก็บเร็ว เฮ้ยเปิดประตู โอ้
กูไม่สนด้วยสัตว์
สวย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  โอ้โหกูคมมาก เออ เฮ้ยโอ้โหแม่งเทรดเอาวะ สีเขียวสีเขียว เอาเว้ย
Get down! Hands in the air!
กูไม่ไหว โอ้กูไม่ไหวแล้ว กูอยากเลิก กูอยากเลิกแล้วไม่ไหวแล้วโอ้
ช่วย
Get down! Get down! Hands in the air!
โอ้ยอาร์ตมึงชกกู โอ้ยเฮียฟรี
โอ้โห
เร็วสัส
มึงโหดจังอะ
นี่
กูออกแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห แล้วแม่งมี18ด่าน
ตอนนี้กูจะกลายเป็นบ้า ใช่โย